สวัสดีค่ะ ชื่อแวร์นะคะ ตอนนี้นะคะแวร์ก็อายุ สามสิบหก ปีแล้วค่ะ ปัญหาที่แวร์หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ในวัยนี้ก็คือปัญหาในเรื่องของริ้วรอย ผิวแห้งกร้านนะคะ รวมไปถึงผิวหมองคล้ำค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าแวร์นะคะหาหลายต่อหลายตัวเลยค่ะ เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาส่วนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมเซรั่มนะคะ จนแวร์นะคะได้มาเจอเจ้ากระปุกนี้ค่ะ Kelly Cream ค่ะ ครีมกระปุกฟ้าในตำนานเลยนะคะ ที่เขาขายมาแล้ว เก้า ปีค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่า Kelly Cream กระปุกนี้นะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของริ้วรอยค่ะ Kelly Cream นะคะจะรวมเอาคุณสมบัติของครีมและเซรั่มนะคะ มาไว้ในกระปุกเดียวค่ะ ต้องบอกว่ามี Kelly Cream กระปุกเดียวนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะจะได้ทาทั้งครีมและเซรั่มนะคะ ในเวลาเดียวกันค่ะ ตัวเนื้อครีมนะคะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ เนื้อสัมผัสของเขานะคะเป็นแบบเจลค่ะ ซึ่งทาแล้วนะคะซึมง่ายรู้สึกเหมือนครีมนะคะ เข้าไปซึมบำรุงชั้นผิวเลยนะคะ แต่ก็ยังให้ความชุ่มชื่นกับผิวชั้นนอกอีกด้วยนะคะ แวร์นะคะได้ทดลองใช้เจ้าตัว Kelly Cream กระปุกฟ้าตัวนี้นะคะมา เจ็ด วันแล้วค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าผลลัพธ์ที่แวร์ได้นะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเลยค่ะ ปัญหานะคะในเรื่องของริ้วรอยตรงช่วงหางตาแล้วก็ร่องแก้มนะคะ ตอนนี้ค่ะตื้นขึ้นแล้วนะคะ สีผิวสม่ำเสมอขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวนะคะดูอิ่มน้ำอิ่มฟูมากๆเลยค่ะ ดูเป็นคนมีผิวนะคะที่สุขภาพดีค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะที่แวร์ได้ทาเจ้าตัว Kelly Cream นี้นะคะ ก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวของแวร์นะคะ ชุ่มชื่นขึ้นมากๆเลยค่ะ Kelly Cream นะคะจะช่วยลดแล้วก็ต้านริ้วรอย รวมไปถึงจัดการริ้วรอยนะคะ ได้เร็วกว่าครีมทั่วไปถึง สี่ เท่าค่ะ อย่าลืมไปหาติดโต๊ะสกินแคร์เลยนะคะ